Good morning, good evening, everybody. We wish you and family the best for the new year ahead. สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีปีใหม่ ขอให้ท่านและครอบครัวจงมีความสุขตลอดปีใหม่นี้ค่ะ สุภาลักษณ์เมื่อวานนี้ได้ทำแกงเผ็ดไก่ให้ลุงจรและทริชได้ชิมค่ะ รสชาติจะไม่เผ็ดเหมือนกับของที่คนไทยเราทำนะคะ เพราะว่าทางชาวตะวันตกชาวต่างชาติเนี่ยส่วนมากเขาจะรับประทานอาหารเผ็ดไม่ได้ค่ะ ก็สุภลักษณ์ก็จะใช้ปริมาณที่นิดหน่อยค่ะใช้น้ำพริกค่ะ น้ำพริกแกงเขาจะมีขาย ที่นี่เขาจะมีร้านเอเชียอยู่ที่นี่ค่ะ แล้วก็ไปหาซื้อได้ค่ะ มีสินค้าที่มาจากประเทศไทยค่ะ งานสุภลักษณ์ใช้พริกแกงแค่นั้นเองค่ะ แค่ช้อนชาไก่สุภลักษณ์ก็จะรวนก่อนค่ะ ทำให้สุกก่อนค่ะ แล้วถึงเอามาคลุกกับน้ำแกงกับน้ำกะทิ อันนั้นก็คือน้ำกะทิที่เหลือไว้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็เอาน้ำสะอาดเติมเข้าไปในกับในในกระป๋องน้ำกะทิ แล้วก็เติมเข้าไปอีกหนึ่งกระป๋องแบบนั้นค่ะจะใช้คนอก้อนครึ่งก้อนค่ะ คนอไก่ครึ่งก้อนค่ะ ใส่ไก่เข้าไปแล้วแล้วสุภลักษณ์ก็ใส่ผักค่ะ ผักก็จะเป็นมะม่วง มะเขือม่วงค่ะ กับถั่วฝักยาวค่ะ และตามด้วยลูกชิ้นไก่ค่ะ นี่คืออาหารไทยในวันส่งท้ายปีเก่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ทำให้อาจารย์ทำให้ทริชและลุงจรได้ชิมค่ะ New Year Eve Dinner อาหารค่ำส่งท้ายปีเก่าค่ะ ก็เลยติดท้ายด้วยใบมะกรูดค่ะ Kaffir lime leaves Kaffir lime leaf สุภลักษณ์ขอฝากคลิปวิดีโอไว้นะคะ อันนี้คือคลิปของเมื่อวันส่งท้ายปีเก่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สวัสดีปีใหม่ในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ